ไร่หนึ่งก็ประมาณ400ต้น9เดือน10เดือนก็ได้จำหน่ายขายแล้วค่ะพืชเศรษฐกิจของหมู่บ้านเราเลยนะคะ
เขาก็เรียกว่าคุ้มต่อการลงทุน
จ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาพบกับเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จในการปลูกกล้วยหอมนะครับ คือกล้วยหอมทองนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลอะไรครับคุณพี่
ตำบลสุขไพบูลย์อำเภอเสริงสางจ้ะ
จังหวัดนครราชสีมาเราเองนะครับ
ค่ะ
อะไรปลูกกล้วยนะครับกล้วยหอมมันเป็นมีพันธุ์อะไรบ้างครับ
หอมปทุมค่ะ
มีการปลูกยังไงบ้างครับระยะห่างระหว่างร่องระหว่างแถวเนี่ย
ค่ะแล้วก็2 คูณ 2นะคะก็จะไร่หนึ่งก็ประมาณ400ต้นนะคะเนาะแล้วก็รองพื้นรองอะไรตามปกตินะคะแต่ที่เราใช้ก็มีคนแนะนำให้ใช้ปลานิลทองนะคะ
สอง เป็นปุ๋ยรองพื้น
ก็เลย รองพื้นด้วยปลานิลทองค่ะไร่ละกระสอบค่ะ
ไถพรวนดินแล้วก็เรามาใส่ปุ๋ยตัวนี้
ค่ะ
พร้อมเลย
ค่ะ
มีการยกร่องอะไรไหมครับ
ค่ะมีค่ะก่อนจะปลูกเราก็ใส่รองพื้น
โอ้ปุ๋ยรองพื้น
ในหลุมนะคะ
ตอนเวลาไถกบใช่ไหมครับไถพิจารดินอ๋อแล้วก็มาปลูก
ค่ะ จ้ะ ค่ะก็ใช้แรงงานคนนี่แหละค่ะปลูกแล้วก็กบตาม
ที่นี่จะวางเป็นระบบน้ำ
เป็นน้ำหยดกล้วยต้องการน้ำ
ท่อหลักนี่จะใหญ่ประมาณกี่นิ้วครับ
ท่อ2 นิ้วนะคะเนาะ
ท่อ 2 นิ้วเนาะท่อหลัก
สองนิ้ว
ค่ะ
แล้วก็เป็นวิ่งเป็น ท่อน้ำหยด
สาย
ค่ะ
เราเปิดไว้นานขนาดไหนครับ
ช่วงเวลา
ก็ดูว่ามันพอมันเปียกก็ประมาณชั่วโมงกว่าหรือว่าแล้วแต่จะให้มันชุ่มเราก็เปลี่ยนไปล็อกใหม่นะคะ
ให้มันชุ่ม ประมาณกี่ไร่ครับที่ปลูกอยู่
ตรงนี้จะเป็น4 ไร่จะทำเป็น2ล็อกล็อกละชั่วโมงกว่าก็มาเปลี่ยนทีนึง
แล้วที่นี่การบำรุงรักษาดูแลยาก
ช่วงหน้าฝนก็จะเป็นเชื้อราใบดงใบด่างหนอนแมลงมีทุกอย่างค่ะมารบกวน
นี้พี่มีขั้นตอนยังไงในการดูแลรักษาในช่วงนี้ครับกำจัด
แล้วก็ขยันฉีดกำจัดฆ่าแมลงเชื้อราแล้วก็เกือบเป็นอาทิตย์ละครั้งนะคะ
อาทิตย์ละครั้ง
ต้องช่วยกันนะคะต้อง
ต้องช่วยฉีด
จะฉีดทั้งพ่นทางดินแล้วก็ใช้โดรนข้างบนอย่างทุกทีในรุ่นนี้ต้องใส่รอบละ4
ไม่เหมือนแต่ก่อน
ถุงนะ4 ไร่นะคะไปไปมามาก็เราใช้แบบละลายน้ำคนเอามันจะได้ประหยัดกว่ากันค่ะ
อ๋อใส่ตามระบบน้ำหยดนะอ๋อ
ค่ะ
ต่อรอบนี้ในการใส่ปุ๋ยต้องใส่เริ่มแรกก็คือรองพื้นไปก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะรองพื้นแล้วก็หวานด้วยค่ะใช้หวานด้วยก็ไปเอาปลานิลไอ้สูตรที่มีสูตรเพิ่มมานิดนึงเอามาโรยด้วยค่ะตอนนั้นก็ได้4 ถุงนะคะก็เฉลี่ยไปรอบละถุงก็เอามาโรยด้วย
กล้วยนี้ประมาณอายุมันเท่าไหร่ครับในการเก็บเกี่ยวหลังจากการปลูกไปแล้วเก็บกี่วันยังไงกี่เดือนเนี้ย
ถ้าเราดูแลจริงๆก็6 เดือนมันก็จะออกเครือออกปีเนาะค่ะเนาะ
ออกเครือออกปีเนาะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็ตัดปลีแล้วก็มีการห่อประมาณ9 เดือนก็9 เดือน10 เดือนก็ได้จำหน่ายขายแล้วค่ะ
การจำหน่ายนี่คือจะมียังไงครับ
บริษัทมา
บริษัทมารับเลยเฉลี่ยแล้วเขาจะขายเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเครือหรือเป็นหวีครับยังไงครับ
รองรับค่ะ อ๋อก็เป็นหวีนะคะที่เราส่งขายกันช่วงนี้ค่ะ
ขายเป็นหวี ราคาส่วนมากได้ราคาสูงสุดนี่เท่าไหร่พี่
ก็ราคาตามตลาดนะคะ
อ๋อราคาตามท้องตลาด
ค่ะแล้วแต่
แต่ว่าก็น่าภูมิใจเนาะที่ว่าปลูก
ค่ะก็เป็นพืชเศรษฐกิจของหมู่บ้านเราเลยนะคะ
ประสบความสำเร็จ
ตัวต้นพันธุ์ที่เขาเอามาเนี่ยจะเป็นลักษณะ
อ๋อเป็นหน่อค่ะหน่อนี่แหละค่ะที่ขุดเป็นหน่อที่เราตัดขายหมดแล้วนะคะแล้วก็เลี้ยงหน่อไว้ก็ไปขุดมาทำพันธุ์ปลูกต่อๆกันนะคะ
อายุประมาณกี่วันเราใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง
ให้เริ่มงอกประมาณเดือนหนึ่งถ้าเรามีทุนก็ใส่ได้เลยค่ะใส่ได้เรื่อยๆให้มันยิ่งงามก็มันจะได้เก็บเกี่ยวไวนะคะ
กอหนึ่งใช่ไหมครับเราไว้กี่ต้นครับ
ค่ะ ต้นเดียวค่ะก็ให้ต้นเดียว
ต้นเดียว อ๋อเพื่อให้มันเลี้ยง
จ้ะ ค่ะ
ได้สมบูรณ์
เวลาเราเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วเราตัดต้นไหมเลยไหมครับ
รอให้หมดสวนทีนึงค่อยทำลายพร้อมกันนะคะต้นไหนที่ตัดแล้วเราก็เลี้ยงเอาไว้ก่อนค่ะจ้ะ
เอาไว้ก่อน หลังจากที่ว่าเราเก็บผลผลิตออกทั้งสวนแล้วค่อยตัดทีเดียว
ค่ะ
เพื่อจะให้มันขึ้นมาพร้อมกัน
จ้ะถ้าใครทำได้เขาก็จะเลี้ยงตอสองนะเลี้ยงหน่อเลี้ยงตอสอง
อ๋อตอนที่เราตัดออกใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันจะงอกขึ้นมาใหม่หน่อ
มันจะมีหน่อ
จ้ะมันจะมีหน่อก็เอาหน่อที่สมบูรณ์ที่สุดไว้
ขึ้นมาใหม่ อ๋อหน่อสมบูรณ์ครับ
หน่อหนึ่งได้สูงสุดอีกรอบเดียว
ถ้าเป็นรอบที่3ก็คือปลูกใหม่เลย
จ้ะ
เป็นที่น่าภูมิใจไหมครับ
อะไรก็โอเค
ถ้าราคานี้ก็ได้นะคะช่วงนี้จ้ะมันก็สมดุลนะคะทั้งค่าน้ำมันค่าปุ๋ยปุ๋ยก็แพงแล้วก็
น้ำมันก็แพง
จ้ะแต่ผลผลิตเราก็เพิ่มขึ้นมาด้วยมันเลยสมดุลจ้ะมันได้ราคาค่ะ
ได้ราคา สมดุลกัน
เขาก็เรียกว่าคุ้มต่อการลงทุน
จ้ะ
แม้กระทั่งในช่วงที่เป็นโควิดหรือว่าอะไรก็ยังคุ้มนะพี่ขวัญนะ
อ๋อ ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณพี่ขวัญนะครับที่มาให้ความรู้เรื่องการปลูกกล้วยหอมทองเนาะพันธุ์ปทุมนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่มากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ